สวัสดีครับ ผมคือแมวซ่าสามวี วันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการเอาตัวรอดของแมวซ่าห้าวีกันนะครับ ก็คือแมวซ่าห้าวีนั้นอยู่อยู่ในซอยลีก็ต้องมีการเอาตัวรอดกันบ้าง เพราะเขามีที่อยู่แต่เป็นที่อยู่เล็กๆมีองค์กรเป็นแบบนี้ นี่คือที่นอนของพวกเรานะครับนะครับและนี่ก็คือเตาย่างของเรานะครับ ตอนนี้แมวซ่าสี่วีวีนะครับกำลังทำหมูอยู่นี่นี่ตอนนี้เขากำลังทอดมันแล้วก็ทาอืมซอสลงไปบนมันนะครับ
อ้าวทาซอสเสร็จแล้ว
โอเค ซึ่งมันจะมีสัตว์สองประเภทในโลกนี้ ก็คือสัตว์ยืนสองขาแล้วก็สี่ขาพวกเราเป็นสัตว์ยืนสองขานะแต่แต่ทุกคนอาจจะเห็นว่าพวกเราก็ยืนสี่ขา คือก็มันเป็นตุ๊กตา มันก็ต้องยืนสี่ขาดิ แต่ถ้าเป็นแบบวาดรูป รูปเนี่ย คนวาดจะให้มันยืนสองขานะ โอเค เอ็ม เอ๊ะ เฮ้ย หมูเสร็จแล้ว ทำไมมันเสร็จเร็วจังอะทำไว้ตั้งนานแล้ว ก็เพิ่งมาถ่ายเนี่ย จริงด้วย
สวัสดี
เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
ฉันเอง
นายเป็นใคร เจ้าหมา
ฉันเป็นเพื่อนของแมวซ่าห้าวี
เพื่อนของแมวซ่าห้าวี ตอนไหน แกเป็นหมา พวกเราเป็นสายพันธุ์แมว
ฉันเป็นเพื่อนตอนมหาลัยอะมหาลัยหรือมัธยมเอ่อจำไม่ได้รู้มะ
เออ นี่ไงที่แมวซ่าห้าวีเคยเล่าให้เราฟังแล้ววาดรูป นายสินะ
ใช่แล้วฉันเอง
ทำไมนายมีดอกไม้
ในแก๊งฉันมีผู้หญิงน่ะแต่เขาก็ชชอบฉัน ก็ก็เลยให้ดอกไม้
อ๋อ
ว่าแต่พวกนายทำอะไรกันอยู่เหรอ
กำลังทำหมูกิน
ขอกินด้วยได้ไหม
อืมอือในฐานะที่เคยเป็นเพื่อนของแมวซ่าห้าวี ให้กินก็ได้
เอาให้เพื่อน
มากินด้วยเหรอ เฮ้ย เอ้าแมวซ่าห้าวีมา
เฮ้ยขอกินได้เลยกันนะ
แล้วเอ็งเป็นใครเนี่ย เออ ตัวจำลองของแมวซ่าห้าวี ก็
ก็แล้ว
ใครจะกินล่ะ
ก็มันต้องมีตัวตนด้วยดิ เอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันยังไม่มีตุ๊กตา
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ตอนพูดก็ไม่ไร้ตัวตนเหมือนเดิม อันนี้เอาไว้กินก่อน โอเค เอาลองจัดเตาเลยอันนี้จานจานจานยังไงจานเฮ้ยวางจานก่อนแล้วก็เอาเอาวางไว้ตรงนี้เออนี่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 แล้วก็มา นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยยู น่ากินน่ากินน่ากิน ดูดูดู กิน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  เออเสร็จแล้วเนาะ ใช่ใช่ใช่เอาจานไป
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ ว่าแต่กี่บาทอะ
ไม่เก็บตังในฐานะของเพื่อนแมวซ่าห้าวีใช่
แต่ฉันเอ่มแต่ค่อยอ่ะ ฉันให้สองร้อยได้ไหม
อืมถ้านายอยากให้นั้นก็ได้ อ่ะโอเคก็ได้เพื่อน
เอาไปสองร้อยอยู่ตรงนี้นะ
ว้าวสองร้อย เย้
ฉันไปก่อนละ
ว้าว เออ พ่อเราเนี่ย ดีจริงๆที่ แมวซ่าห้าวีเคยไปแม่กับเขาเขาใจดีนะแมวซ่าห้าวี ใช่แล้ว แต่นายอยากเป็นอาหารได้ไงเราอยู่บนจาน สมมติการเป็นอาหารหนึ่งวัน
โอเคนะขอกินหน่อย
ไม่ได้ อ่าก็ไหนบอกว่าสมมติการเป็นอาหารไง ขอนั่งหน่อยที่กันนะ นายนั่นว่าเตาแก๊สแต่ฉันก็จุดไฟละ เนี่ยกำลังจะจุดเลยใช่ฉันกำลังจะจุดเลย ว่ายไปดีกว่า อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันผิดเสียงว่ะฉันจะเป็นเสียงแบบนี้ดีว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเอ็ดเจ็ด <coughs> เฮ้ยทำไมวันนี้ กับข้าววันนี้อร่อยจัง ก็เพราะแมวซ่าไซวี ลีเชฟประจำกลุ่มแมวซ่าห้าวีทำมาเซ่ โอ้อร่อยจริงๆเลย ยังไงนะก็ยังเป็นเด็กไม่สิจะเปลี่ยนเออจริงด้วยว้าว ก็โอเค โอเคตอนนี้เสียงฉันก็ดูดูเป็นเด็กมากขึ้นแล้วโอเค แต่เด็กกี้มันก็เป็นเด็กไปแล้ว ก็นั่นแหละโอเค เออว่าแต่แล้วเสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของใครอ่ะ มันเป็นเสียงของแมวซ่าหนึ่งวี นั่นเสียงเขานะ อ่าใช่แล้วนั่นนั่นเสียงผม วายมาซะแล้ว เมื่อกี้ฉันว่านายใช้เสียง แมวซ่าห้าวีนะ แต่ผมเปลี่ยนเสียงไปทั่วแล้ว
เดี๋ยวนั่นเสียงแมวซ่าหนึ่งวี
ฉันเปลี่ยนเสียงไปยังไงก็ได้ของฉัน
นั่นมันเสียงแมวซ่าสองวีชัด
โอเคเสียงชัดแล้ว โอเค เย้ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง ตุ้ม แต่ฉันยังไม่อิ่มเลย
ๆแถมแมวซ่า หนึ่งวีกับแมวซ่าสองวีก็ยังไม่ได้กินเลยนี่นะ
จริงด้วย ไปหาอาหารให้เขากันเถอะ เดี๋ยวฉันไปเอง
เยี่ยมเลยเพื่อน
เบา เบาเบา เบาเบา เราต้องเบาเข้าไว้ เราต้องเบาเข้าไว้ มีตัวอะไรที่พอจะเป็นเหยื่อให้เรา เฮ้ยเฮ้ยฉันว่า
มีบางอย่างอยู่ใกล้ๆ
นั่นคือปาก อยู่แถวแถวนี้ มันอยู่แถวแถวนี้ มันอยู่แถวแถวนี้ มันอยู่ตรงไหนสักที่ มันอยู่ที่ไหนสักที่ และ วันนี้ เราจะกิน ฉันว่า
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวฉันว่า ฉันจะกินหมู และหมูมันก็อยู่ข้างๆฉันแล้ว จะ เจ๊ เนี่ย
หมูมาแล้วจ้า หมูอีกแล้วว้าวหมู เอาหมูลงเตา และจริงๆฉันก็มีหมู
ด้วย แล้วเองจะเก็บไว้ทำเพื่ออะไร ผมขอทำบ้างได้ไหมครับ
ได้เลย
จุดเตา เฮ้แล้วก็เออค่อยๆทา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  ทาทาทา ทาทาทา กลับ แล้วก็ทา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  แล้วก็เอาพลิกด้านเดิม แล้วก็เอาชึบกลับแล้วก็ทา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  แล้วก็กลับฮ่า ฉันได้กลิ่นหอมอร่อยด้วยแหละ
แมวซ่าสามวีไปเอาผักให้หน่อย
ได้เลย
อ่าจริงๆอันนี้มันเป็นตุ๊กตาคนนะทุกคนแต่ว่าเราขอสมมติว่ามันเป็นคือแปลงผักเล็กๆนะ
อ่า มีแค่ผักกะหล่ำนี้เอาผักกะหล่ำก็ได้คือเอียบผักกำลัง กับข้าวโพด เชื่อ เอามา มาแล้วพัก เยี่ยมเลย เด็ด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 ที่เสร็จเอาไปใส่เลยว้าว ดูน่ากินเนาะ ใส่แล้วใส่แล้ว กลิ่นก็หอมอรุณ ฉันว่าเราลืมใส่เนยนะ เออแต่นี่มันไม่ต้องใส่เนยก็ได้นี่ นี่มันเตาย่างบาร์บีคิว เออจริงด้วยนี่หว่า อืมเสร็จแล้ว จานจานจาน ได้เลยครับอาจารย์ เอ้ ใส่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  สมมติว่ามันชอบห้าวีก็ได้กินกันสิครับ อ่ะครับ เฮ้ย กลับไปไว้ที่เดิมอาชีวิต เป็นไงครับทุกคนการใช้ชีวิตของเรายังไม่จบนะครับ เอาไว้ตอนหน้าจะให้มาดูกันอีกบ๊ายบายครับ